สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Try It ครับรายการที่จะมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ และไอเดียแบบง่ายๆ และวันนี้ครับผมอยู่ที่นี่ครับนี่คือห้องทดลองของผม ที่จะทำให้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตของคุณนั้นง่ายขึ้น ส่วนเรื่องราวครับที่จะเกิดขึ้นในห้องแห่งนี้ครับจะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเราได้พบกับสาวคนใหม่ครับน้องแอมนั่นเองน้องแอมจะมาสร้างปัญหาอะไรให้ผมต้องปวดหัวอีกติดตามชมได้เลยครับกับ Try it ครับ
ตอนเหม็นกลิ่นใหม่
เฟอร์นิเจอร์มาใหม่ อ้าวลิ้นชักโปรด เจิมหน่อยดิ โอ้โห อืม ทำไมกลิ่นใหม่แรงเลยเนี่ย ต้องไปหาวิธีดับกลิ่นซะหน่อยละ ไม่ไหวไม่ไหว ของใหม่มาดีนะ แต่แรงไปนิดนึง เฮ้ยอะไรดับกลิ่นดีวะ พี่ไม้
อืมว่าไง
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เราทดลองอยู่
อะไรนะ
เราทดลองอยู่
ทดลอง
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่บอก
เหรอเฮ้ยพี่เมย์มีปัญหามากเลยเนี่ย ก็ ที่บ้านอ่ะเพิ่งซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใหม่แล้วแบบ มันเหม็นมากพี่เมย์มีวิธีดับกลิ่นให้ไหมอ่ะ
เหรอ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สนใจน้องหน่อย อันนี้อะไรอ่ะปรุงยาเหรอ
อ่า อ่ามันไม่บอกไม่บอกสูตรลับ
สูตรลับ
อืม
แล้วเนี่ยช่วยได้เปล่าอยากได้แบบวิธี
เอาใหม่ได้ป่ะเราไม่ได้ฟังเลย
ไปดับกลิ่น เอา
คือที่บ้านเนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่
ใช่
ใช่ไหม
แล้วแบบเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบมันใหม่แล้วมันมีกลิ่นอะ
ใหม่ก็ต้องมีกลิ่นเลย
แต่มันเหม็นน่ะแล้วแบบอยากหาที่ดับกลิ่นแบบที่แบบไม่ต้องซื้ออุปกรณ์สปงสเปรย์ไม่เอานะ
โอ้โหถ้าคือจะทำอะไรเนี่ยแอมหัดลงทุนบ้างได้ไหม
ไม่เอาซื้อเฟอร์นิเจอร์มาแพงหมดตัวแล้วเนี่ยยังจะต้องดับกลิ่นเปลืองตังค์อีกเหรอ
หมดตัวแล้วเหรอซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรมา
เออ พวกไม้พวกเก๊กเก็บของตู้อะใส่เสื้อผ้าเออแม่ซื้อให้ใหม่หมดเลย
เหรอ อ๋อ เรียกแกะเลยนะ <laughs> คนอื่นเขาเรียกลิ้นชงลิ้นชังนะเรียกแกะ
เก๊ะ มันเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ใส่เสื้อผ้า
อ่ะ อืม
อืมใส่ของน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเรื่องนี้เพราะว่าถ้าไม่ลงทุนเลยเลยเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะ อ่าช่วยก็ได้
จริงเหรอ
นี่ไม่มีของแลกเปลี่ยนจริงเหรอเนี่ย
ช่วยยังไงอ่ะเฮ้ยรอบหน้ารอบหน้ารอบนี้ไม่มีน้องรีบเร็วๆ แป้งเอามาทำอะไรทาหน้า
นี่คือแป้ง
อ๋อ
แบมือมา
แบมือ แล้วก็ทานะพี่
เอ้ยอย่า ขี้เกียจแต่งไหม
<laughs> ทำไรอ่ะ
แป้งเนี่ยดมลองดมลองดม อืมเหมือนเลยโอ้โห
หอมดิ หอมดิ เออ
เออ
แล้วไงอ่ะ
แป้งเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นได้
จริงเหรอ
เอาแป้งเนี่ยนะ ไปโรยในลิ้นชักไปโรยไว้โรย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 
เอาเลอะหมดเลย
มันจะช่วยดูดซับกลิ่นทำให้ความเหม็นของสีหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเจือจางลงไป
แป้งที่เราทาแป้งที่เราทาตัวเนี่ยนะ
จนเราแทบไม่ได้กลิ่น ใช่เคยสงสัยไหมทำไมเวลาเราตัวเวลาตัวเรามีกลิ่นเนี่ยพอเอาแป้งมาทาเฮ้ยมันกลบกลิ่นเราได้
จริงเหรอ เออ ก็เคยสงสัยอะ
นี่แหละความสามารถ
แต่มันช่วยพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างงี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อ่ะลองดูลองดู
โอเค ขอบคุณมากพี่เมย อย่างนั้นไปเลยแล้วกัน
อืม อือหือ
thank you นะ
อือหือ
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้โหไม่ไม่ได้แบบว่าเกรงใจคนให้เสื้อเรามาใส่นะ อืม
ตอนโรยไล่มด
สวยจังเลย อืม เหมือนใครมา โหยมาขัดจังหวะอีกแล้ว ไปดูกัน ก็ไม่มีใครมา เฮ้ย มดมาจากไหนวะ ตายแล้ว มดทั้งนั้นเลยอะ โอ้ยขนมแน่เลย เอาไงดีไม่ชอบมดด้วย โอ้ ไปหาวิธีดีกว่า
อืม
พี่ไม้
ว่าไงเรา
หมดหมด
โอ้เป็นไงแอม
อะไรเนี่ย
ภาพใหม่
ผ้าอะไรของพี่โอ้โหขาวดำเลย
โอ้ เป็นไงสุดยอดนะ
ผ้าอะไรเนี่ยช่วยน้องก่อนมดมด
อืม
มดขึ้น
กินดูเผื่อจะหาย
โอ้ยไม่ใช่ไม่เอา
โอ้
พี่เมย
เรากำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่เราค้นพบอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางไว้ก่อนอะไรเนี่ยวางวางวาง
วางอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหมาขัดขวางขัดเวลาเวลาที่เราจะค้นพบสิ่งใหม่ให้กับโลกใบนี้
มันจะระเบิดไหมเนี่ย
มันไม่ระเบิดหรอกนี่คือภาพที่
แน่นะ มันฟุกฟูอยู่เลยเนี่ย
อืม
พี่เมย
แอม แอมคิดดู สิ่งนี้ถ้าพี่ประดิษฐ์สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติแต่แอมแค่มดกัดแค่นี้แอมมาขัดขวางสิ่งที่พี่ทำ
ยังไงอะ เฮ้ยเรื่อง
ก็
เรื่องใหญ่เลยเอ้
ไม่
ย มันสำคัญยังไงอะไอเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออพักพักไว้ก่อนนะ
สีมันสวย
เออเออเออ
มนุษย์อาจจะเจอสี
น้องอะมดกัดเนี่ยเต็มตัวหมดแล้ว
มดกัด
กัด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 เป็นเพลงฮะฮะ
อืม
เอ้ย
มดกัดแล้วไงอ่ะ
อันนี้
แล้วไปกัดโดนกัดได้ไงเนี่ย
น้อง น่าจะกินเปลือกส้มที่มาชวนพี่เมย์กินครั้งที่แล้วแน่เลยอะแล้วมันก็ตกที่แถว
เนี่ย มันเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะนะ
แถวตู้เฮ้ยมันไม่ได้เวรกรรม
ไปกินเขาไปกินเขาเขาก็มากัดเรา
ไม่ได้ไปกินมดกินเปลือกส้ม
กินเปลือกส้มมันแหละก็บาปแล้วเปลือกส้มส้มมีชีวิตไหมเคยเรียนไหมตอนเด็กสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคนสัตว์ต้นไม้
สิ่งของ
ต้นไม้ออกมาเป็นลูกลูกก็มีชีวิตลูกเรายังมีชีวิตเลยลูกส้มยังไม่มีชีวิตเหรอแล้วเราไปกินเขาโอ้โหตายตายตาย
พี่
ตายตายมดก็เลยมากัดมันเวรเป็นกรรมเนี่ยนะโอ้กรรมเกวียน
วิเคราะห์เยอะไปเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินกินกินนี้ก่อนเร็ว
เออกินหน่อยไอ้บ้ามันกินได้ที่ไหนเราอืมมัน
มันลึกซึ้งมากเลยไอ้เปลือกส้มมีชีวิตนี่แล้วช่วยยังไงได้บ้างเนี่ยขาตรงขาตู้มดขึ้นเต็มไปหมดแล้วว่าที่มันตกอะพี่เมย์
อืมพี่มีวิธี
เอานี้ไปราดปะ
มันขึ้นตามขาโต๊ะใช่ไหม
เออใช่อ่ะ พี่เมย์หน้าแป้งเต็มไปหมดเลย
อืมเรามอบให้
แป้งอีกแล้วทาหน้า
ไม่ใช่ทาหน้าเอาไปทาขาโต๊ะเราต้องสังเกตก่อนมดมันเดินทางไหน เราต้องดูทางมดอ่ะต้องดูด้วยดูด้วยดูทางมดสมมติมดเนี่ยเดินเดินมาตามเส้นนี้
โอ้โหต้องไปสังเกตทางมด อ่ะ
เราก็โรยไปเลย นี่แน่ คราวนี้แกจะเดินไม่ได้แล้ว
โอ
มดจะเดินไม่ได้ลองคิดภาพเป็นเราเดี๋ย
้ มันลื่น
เราเป็นเราเป็นมดอะเดินมาเจอสิ่งแบบเนี้ยอันเบิ่มเลยเหมือนภูเขาอะ จะเดินไปได้ไหม
เออว่ะ
เออแต่ว่ามันมีหลักของมันอยู่ก็คือว่าแป้งเนี่ยมันลื่น
อ่า
มดมันไม่สามารถเดินได้มันจับไม่ได้มันจับกับแป้งไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ออกมาหากินไม่ได้ตามเส้นทางของมัน
รู้แหละรู้แหละจำลองนี่สมมติมดใช่ไหม
อืม
มันก็เดินปึ๊บปึ๊บอย่างงี้ป่ะลื่นลื่นลื่นอย่างเงี้ย
ไม่ลื่นหรอกแต่มันไม่ออกมา
อ๋อมันไม่มา
มันไม่ออกมาเลย
มันไม่เดินเลย
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแป้งเนี่ยเป็นกลิ่นที่มดไม่ชอบ เพราะว่า
ก็หอมดีนะ
มันหายใจเข้าไปเนี่ยมันต้องหายใจเอาฝุ่นพวกนี้เข้าไป
เอาเหรอ
อ่า
ไหนลองหายใจดิ
ไม่เอาไม่อยากหายใจแล้วถามจริงยังอยากหายใจอยู่ไหม
ยังอยากหายใจ
อ่าถ้ายังหายใจอยู่เอาไปทำซะ
อ๋อโอเค ช่วยได้แน่นะ
อืมช่วยได้
แป้งสารพัดประโยชน์จริงๆเลยโอเคแล้วสรุปทดลองโอเคแล้วนะเดี๋ยวไปจัดการมดก่อนเดี๋ยวมาหาใหม่นะ
โอเคโอเค เชิญ ตามสบาย
คิดถึงบ๊ายบาย
บายบาย